ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพบกับบ้านสวนฉลองชัยอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ที่พาพี่น้องมาเยี่ยมชมบ้านเคราฤาษีอีกครั้งหนึ่งครับ ในรอบเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาครับ ตอนนี้บ้านเคราฤาษีนะครับได้จัดสวนตกแต่งเคราฤาษีขึ้นมาอีกรุ่นใหม่ครับกำลังสวยงามเลย พี่น้องท่านใดมื้อนี้เนี่ยที่ชื่นชอบเคราฤาษีเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้บ้านเคราฤาษีเนี่ยนะครับมีโปรโมชั่นพิเศษ เคราฤาษีขายกิโลกรัมละ400 บาทส่งตรงถึงหน้าบ้านครับพี่น้อง ความยาวของเคราฤาษีนะครับ ประมาณ 67 ถึง 70 เซนติเมตรกำลังเจริญงอกงามดีครับ นะกิโลกรัมละ400 บาทส่งตรงถึงหน้าบ้านครับ ช่องทางติดต่อของบ้านสวนฉลองชัยมีอยู่ 3 ช่องทางนะครับ พี่น้องนะเบอร์โทรนะครับ 0811598042 แล้วก็ ID Line ID W4488 แล้วก็ทาง Facebook ครับ search เข้าไปเลยครับ ทาง Facebook ก็ฉลองชัยครับก็สิเด้งขึ้นหน้าจอของพี่น้องก็ติดต่อกันเข้ามาครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปชมบ้านเคราฤาษีอีกเที่ยหนึงครับกำลังสวยงามเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ เมื่อย่างเข้ามาในบ้านแล้วเด้อพี่น้องนี่ย่างเข้ามาในบ้านเคราฤาษีแล้วครับ ก็จะเห็น พวกไม้ประดับต่างๆ ครับพี่น้องนี่พวกสับปะรดสี แล้วก็มีพวก ตุ๊กตาอริยบทต่างๆนี่นะครับ พี่น้อง สับปะรดสีมุมนี่สวยงามมากเลยครับ พอขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย พี่น้องก็เป็น เคราฤาษีครับนี่เป็นเคราฤาษี ทรงรูปแบบต่างๆนะครับ พี่น้อง ห้อยไว้อย่างสวยงามเลยครับ มาเบิ่งเคราฤาษีชุดนี้เด้อครับพี่น้องนี่ เทิงนี่ใส่สับปะรดอากาศครับนี่ใส่สับปะรดอากาศ แล้วก็เป็นรูปตีนเป็ดน้ำครับพี่น้องห้อยลงมา ห้อยลงมาสวยงามมากครับพี่น้อง จุดนี้ก็เป็น ซุ้มเคราฤาษีแบบอลังการงานสร้างเลยครับพี่น้อง เป็นทรง รูปจัวครับรูป ทรงหนึ่งถ้าผม เรียกอีกทรงหนึ่งก็ทรงเทพพนมแล้วครับนี่ ออกมา อันนี้ก็เป็นอันนี้นี่ สวยงามมากเลยครับพี่น้องโอ้ยสวรรค์ครับหลายเป็นรูป ตีนเป็ดแล้วก็ ร้อยใส่ ใส่กับไอ้หน้ากากพัดลมไว้ครับห้อยแล้วโยงลงมา เข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆก็ นี่ครับ สวยงามไปอีกแบบนึง นี่ครับพี่น้องมุมนี้ก็สวยงามคักคือกันครับ ปลูกไว้กับต้นลำแพนครับพี่น้องแล้วก็มีตุ๊กตาอายบทต่างๆห้อยลงมา เลี้ยงหมองนี่เลี้ยงใส่แดดเลยเด้อพี่น้องเลี้ยงใส่แดดก็ได้กันครับเลี้ยงใส่แดดแท้ๆนะครับแต่ต้องหดน้ำมื้อละครั้งครับพี่น้อง โอ้เข้ามาเป็นจังหวะโอกาสดีเลยครับนี่ครับเพิ่นกำลังคัดสายพันธุ์ส่งลูกค้าอยู่ครับนี่ เพิ่นกำลังเจ้าของสวนนี่กำลังคัดสายพันธุ์ส่งลูกค้าอยู่นี่อย่างพิถีพิถันเลยครับพี่น้อง ความยาวของเคราฤาษีก็ ประมาณ60-70 เซนติเมตรครับพี่น้อง นี่เรายกให้เบิ้งแล้วนี่ยกให้เบิ้งแล้ว โอ้บ่มีดำเลยเด้อ บ่มีดำเลยครับ คัดให้ลูกค้าอย่างดีเลยครับเคราฤาษีขนาดนี้กำลังเจริญเติบโตดีครับพี่น้อง เก็ดย่างขมักเขม้นเลยนี่ โอ้ นั่นสั่งกิโล มัดละครึ่งกิโลครับอันนี้ เมื่อนี้ก็มีออเดอร์หลายพอสมควรครับขอขอบคุณลูกค้าที่ สั่งเข้ามาทั้งบ้านสวนฉลองชัยนี่แหละครับ เบอร์โทรก็ 0811598042 นะครับ ที่บอกไว้ตั้งแต่อยู่หัวคลิปแล้วครับพี่น้อง ถ้าสนใจก็สั่งเข้ามาได้เลยครับ นี่ครับเป็นอีกจุดหนึ่งของบ้านเคราฤาษีครับพี่น้องเอ้ยนี่สวยสดงดงามมากเลยครับ เป็นเคราฤาษีในรูปแบบต่างๆสารพัดรูปแบบเลยเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ยงามคักงามคักกะหรี่ครับพี่น้องเคราฤาษีเนี่ยก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับเป็นไม้ที่ว่า กรองอากาศ นะฟอกอากาศนะกรอง ฝุ่น PM 2.5 ครับพี่น้องเอ้ยนะประโยชน์ของเขาประโยชน์ทางด้านจิตใจครับให้ความสวยสดงดงามแล้วเบิ้งแล้วก็สบายใจสบายตาครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ้งเรื่อยๆครับรูปแบบเคราฤาษีรูปแบบต่างๆเดี๋ยวก็จะมี ไม้ประดับของบ้านเคราฤาษีเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายเบิ้งมีหลายอย่างกันครับ พวกต้น พุทธพิชยา นะต้นพวงขาม แล้วก็ต้นมิกกี้เมาส์ครับกำลังออกดอกดีไทยพี่น้องเมืองครับ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่ เต็มไปด้วยเคราฤาษีเลยครับเลี้ยงไว้ฮอดถึงต้นไม้ครับ เลี้ยงไว้อยู่ถึงต้นม่วงสาลีเนี่ยครับพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ม่วงสาลีบ่ทันออกดอก อยู่ใต้ก็เป็นพวกเคราฤาษีแล้วครับ ทรง หลากใสทรงแมงกะพรุนนี่แหละครับพี่น้อง เต็มไปเบิดเลยครับพี่น้อง นี่ครับการเลี้ยงเคราฤาษีรูปอีกรูปแบบหนึ่งครับพี่น้อง เอาตะข่ายครับตะข่ายสีดำแล้วก็มาขดเป็นวงกลมนะครับพี่น้องแล้วก็เอาลวดห้อยไว้ทางเทิงนะครับแล้วก็เอาเคราฤาษีนี่ สอดใส่เลยครับสอดใส่ เคราฤาษีก็เจริญเติบโตได้ดีครับทรงนี้ก็เป็นทรงคล้ายๆแมงกะพรุนแหละครับผมถ้าผมเรียกผมก็เอิ้นทรงแมงกะพรุนเนี่ยครับทรงรากไทรนะครับพี่น้องเห็นว่าโอ้ยงามอีกอย่างหนึ่งนี่นะครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้องครับจุดนี้ก็สวยงามมากครับพี่น้อง เลี้ยงสับปะรดสีใส่กิ่งไม้แล้วก็เสียบไว้ลงกับดินครับพี่น้องแล้วก็ มีพวก เคราฤาษีห้อยอยู่ข้างใต้ครับมีความสวยงามเป็นธรรมชาติมากเลยครับพี่น้องนี่ โอ้ยงามคักครับสะอ่อนคักเด้พี่น้องเลย นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งของบ้านเคราฤาษีครับพี่น้องนี่ เลี้ยง สับปะรดสีใส่กิ่งไม้แล้วก็ เอาเคราฤาษีห้อยไว้ทั้งใต้แล้วครับ ข้างบนก็เป็นพวกพวงคามครับพี่น้องนี่ โอ้สวยสดงดงามมากครับพี่น้อง นี่ครับอีก ไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งของบ้านเคราฤาษีครับพี่น้อง ก็เป็นต้นพุทธพิชยานี่แหละครับพี่น้องกำลังออกดอกสวยงามเลยครับพี่น้อง โอ้ยออกดอก ขาวงามเต็มต้นเลยครับพี่น้องเอ้ยเนี่ยเบิ่งซอยกันเนี่ยเป็นตาสะอ่อนคักครับพี่น้อง งามคักกะหรี่ครับพี่น้อง กีบดอกก็สิมี5 กีบพี่น้อง นี่ออกดอกขาวจากภาคเต็มต้นเลยครับ อยู่ด้านหลังก็มีผุนล่ะครับ เบิ่งซอยกันครับพี่น้องนี่ ถัดมานี่ก็เป็นซุ้มเคราฤาษี นี่ไทยให้พี่น้องเบิ่งคักเด้อเนี่ยโอ้ยสะอ่อนคักครับพี่น้องเอ้ยเนี่ย นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งของบ้านเคราฤาษีครับพี่น้อง ที่สวยงามมากครับพี่น้องเป็นซุ้มเคราฤาษีนี่แหละครับพี่น้องแต่ว่าประดับประดาไปด้วยตัวการ์ตูนแล้วก็ สีไทย ข้างบนในเบื้องเนี่ยพี่น้องเป็น พอขึ้นมาทั้งเทิงนี่ครับพี่น้องเป็นซุ้มพวงคามครับ กำลังออกดอก สีคามครับพี่น้องโอ้ยสวยงามมากเลยครับพี่น้องนี่เบิ่ง โอ้ยงามอีหลีครับพี่น้อง ตาสอนครับพี่น้อง พวงคามออกดอกเป็นพวงเป็นพวงอยู่ครับพี่น้อง ถัดลงมาก็เป็น ต้นสับปะรดสีแล้วก็ ต้นเคราฤาษีเด้อพี่น้องโอ้ยงามครับจุดนี้ครับพี่น้อง ต้นพวงคามกำลังออกดอกสวยสดงดงามมากครับพี่น้องนี่ ก็เป็นซุ้มพวงคามนี่แหละครับพี่น้อง นะถัดลงมาก็เป็นเคราฤาษีห้อย ใส่การ์ตูนไว้ครับสวยงามมากเลยครับพี่น้องนี่ เบิ่งพอตับลงมาเรื่อยๆครับเป็น สับปะรดสีครับ มองนี่เราเฮ็ดขึ้นมาใหม่เด้อครับเจ้าของสวนปรับปรุงตกแต่งขึ้นมาใหม่ครับนี่ จัดทรงสับปะรดสีขึ้นมาใหม่ครับ สวยงามมากเลยครับพี่น้อง นี่ยางเข้ามาเรื่อยๆเด้อครับพี่น้อง เป็นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งของบ้านเคราฤาษีครับ เป็นต้นมิกกี้เมาส์ครับพี่น้องออกดอกสีเหลืองกำลังบานสะพรั่งเต็มต้นเลยครับพี่น้องโอ้ยสวยสดงดงามมากเลยครับพี่น้องนี่ต้นมิกกี้เมาส์ ออกดอกสีเหลืองครับดอกไอ้ ตัวที่เป็นตูมอยู่ก็มีครับพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆได้อดอกมิกกี้เมาส์นี่ครับ สีเหลืองอร่ามงามตาเลยครับพี่น้องนี่ เคราฤาษีอยู่จุดนี้ก็สวยงามคักคือกันครับเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาย่างเข้าไปเบิ่งเรื่อยๆครับ โอ้แต่ว่าเข้ามาจุดนี้ที่พี่น้องเนี่ยมาเจอต้นไม้อีกต้นหนึ่งครับเป็นไม้ประดับครับ ต้นสร้อยระยะครับพี่น้องกำลังออกดอกสวยงามเลยครับพี่น้อง ถึงดอกตูมดอกบานครับพี่น้องเอ้ยแต่สะอ่อนครับ นี่ ออกเป็นพวงเป็นพวง ย่อยลงดินครับพี่น้องนี่ ต้นสร้อยระยะ สวยงามคักอีหลีครับเป็นตาสะอ่อนครับพี่น้อง โอ้ยงามอีหลีครับสวยงามมากเลยครับพี่น้อง เป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้บ้านสวนฉลองชัยพามาเยี่ยมชมบ้านเคราฤาษีครับในรอบเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาครับพี่น้องบ่ได้อัปเดตให้คลิปให้พี่น้องเบิ่งจากเทียครับแต่ยุ่งยากหลายอย่างครับในเวลานี้ ก็เลยบ่ได้ อัปเดตคลิปบ้านเคราฤาษีให้เบิ่งจากเทียนะมื้อนี้เป็นโอกาสดีครับก็เลย พาพี่น้องมาเยี่ยมชมบ้านเคราฤาษีอีกครั้งหนึ่งครับอย่าลืมนะครับที่นี่ คลิปนี้นะพี่น้องท่านใดที่สนใจเคราฤาษีครับกิโลกรัมละ400 บาท ความยาวของเคราฤาษีอยู่ที่60 ถึง 70 เซนติเมตรครับพี่น้องส่งตรงถึงหน้าบ้านครับพี่น้องคลิปนี้หวังว่าที่ถือใจพี่น้องที่ชื่นชอบเคราฤาษีนะครับพี่น้องแล้วก็พี่น้องที่ ชอบไม้ดอกไม้ประดับก็ ลองเอาไปตกแต่งเบิ่งครับไปตกแต่งสวนตกแต่งบ้านตกแต่งร้านให้สวยงามน่าดูน่าชมครับพี่น้องคลิปนี้บ้านสวนฉลองชัยก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ